ดูดูดูแม่มึงดูดูมันทำ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องลุงมวลหนวดหงอกของเรา วันนี้มีกิจกรรมดีๆครับกับทางบริษัทที่ ขอความร่วมมือพนักงานที่มีจิตใจอาสามาปลูกป่า เพื่อโรงงานสีเขียว นี่คือการลำเลียงต้นไม้จาก ส่วนปริมณฑลเข้ามาปลูกในโรงงานครับผม นู่นนั่งอยู่ริมกำแพงก็มี ข้างล่างก็รอรับ วันนี้ปลูกกันที่ สองร้อยห้าสิบ ต้นครับผม มีขยูงยางนา มะฮอกกานี แล้วก็มีต้น มะฮอกกานีนะ โอเค มะฮอกกานี ก็มีต้นทุเรียนมังคุดลำมุดพุทราลำไย เงาะ ปลูกกัน แบบเต็มพื้นที่นี่คือพื้นที่ พื้นที่ประมาณสิบไร่ นี่ก็คือเอ่อรองประธานที่ผ่านการอบรมการปลูกป่า อยู่ที่จังหวัดนครปฐมคือไปอบรมสามวันสี่คืนนะครับผม คนนี้แหละ ก็คือนำความรู้มา มอบให้กับเพื่อนๆนวลยิ้มหน่อยที่รัก โอเค <laughs> ส่วนนี้เจ๊กจอยของเราเป็นพนักงาน อาวุโสที่นี่ค่อนข้างจะเป็นโรคเป็นภัยเยอะก็เลยมาร่วมชวนมาปลูกป่าเพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีของพนักงาน สำหรับใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเพื่ออะไรล่ะเพื่อรับการแจ้งเตือนมีคลิปดีๆเด็ดๆคุณจะได้ไม่พลาด ครับผม ส่วนโน่นโรงงานก็พี่เล่ของเราปลูกอยู่
สามปีเขาออกคลิปทีนึง
โรงงานขนาดใหญ่พื้นที่กว้างขวาง
เออมัน สามปีเขาออกคลิปทีนึงผู้ใดติดตามอยู่นั่น
นี่ก็คือการลำเลียงต้นไม้จาก ข้างนอกโรงงานเข้ามาข้างในนะครับผม
ไฟไม่รั่วว่าเยี่ยลงทางสายไฟแม่ง เอาไฟเนี่ย
ทุกท่านคือ จิตอาสาสูงส่ง ที่มาร่วมปลูกป่าในวันนี้
เรื่องไปจ้ะ
อย่างนี้เลยไม่คล่องหลอด
น้ำหมด
โอ้ย
นี่ก็บังครับแม้แต่บังก็ยังมา
ไอ้คนปักไม้มันก็พนะลุยลงไปปักเลย
คล่องหลอดไปแล้วปลูกไหม
เดี๋ยวนะ
พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีสนามฟุตบอล
จ้าเอาจังไหนเอาต้นไหนใส่ทางไหน
ที่เลี้ยงกบ
เอา
เลี้ยงปลา
ต้นเจพาลง
เลี้ยงแพะ
ฮะ
รับกันกับไอ้ต้นเลยพะยอกพะยุงพะแยงพะยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวปักไม้ก่อน ยาวเลยทีเดียวจะได้ขุดทีเดียว
ปกจกนะเต้าเนาะต้านเอารถ
มาแม่
ไอ้เหี้ยแล้วหัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เสียมต้านเอาจนเหี้ยแตกเลยนี่ เดี๋ยวมันจากกูได้สองหลุมหนีมานั่ง
ไปสุดโน่นเลย
คุณหลุมใหญ่ไหมไอ้ป๋อง
ก็เสียมเนาะจกต้านเอาต้านเอาเพียง
แกดูต้นไม้ดิ
วันนี้อากาศ
ก็ใส่รู้ถุงมาใหญ่แค่ไหน
แจ่มใส
ประมาณนั้นล่ะ
โอ้ยพุทหาทิพพูดหาทิพก็ได้บ่จำเป็น
นี่ก็คือวิธีการนะครับปลูกต้นไม้ให้เป็นแนวตรงก็คือการดึงเชือกฟางไปจนสุดริมกำแพงนู่นครับผม
เสียฟังหรือเสียเพียง
จะป้องมาปักหลักไหม
ก็จะปักหลักขนาดระยะเว้นระยะให้มันพอดีพอดีพอดี
นี่ไงเอาเท่าไม้เนี่ยเอาไม้เนี่ยดึงออกมาเนี่ย
ก็สืบเนื่องมาจากโรงงานของเราเป็นโรงงานช่างครับผมทีมงานก็มีแต่ช่างมีแต่ช่างมาปลูกไม้วันนี้ก็เลยทุกอย่างมีการวางแผนจัดการที่ดี ทุกจะไม่พลาดทุกทุกจุด ดีไม่เอาตลับเมตรมาวัดด้วยครับผมวันนี้ ถือว่าสุดยอดมากเอาที่ทองเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นคนคนหนึ่งครับผมที่มีจิตอาสามาก
พอนี่แหละตั้งไว้เฉยๆนี่แหละ เดี๋ยวปักหลักเอา
จะหักต่อ
ไปแล้วแบบโจกมาก ฮะ
เอาที่เหลี่ยม
กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่วะจะปัง
เอาที่เหลี่ยม
ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เม็ดคูณเม็ดละ
สองเมตร
ฮะ
เม็ดสองเม็ดละ
สองเมตรนะเนี่ยไอ้ป่องเนี่ย
ฮะ นี่แหละ
เอาเสียมไปไหนหมด เอาเอามาเอาบักจกไม่คนไหนนึง
มา
โอ้ยนี่วะ มีคนให้เบิ่ง
สอง สอง
นี่ครับขุดแล้ว
ขึ้นไปขุดทั้งโคกกัน ขึ้นไปขุดทั้งโคกของปลายกระถินน่ะนะ
นี่วะ
มองปลายกระถินนี่มั้งน่ะนะ
ไม่บ่เห็นกระถิน
ปลาย ต้นกระถินว่างในแง่งอยู่น่ะ
เอาเม็ดหนึ่งอ่ะเล่มันใกล้ปะวะเม็ดหนึ่งอ่ะ
บ่ไกลบ่ไกล เม็ดตั้งแต่สองเม็ดนี่
เนี่ยของเก้าเนี่ย
นั่นละประมาณสองเมตรปานนั้นน่ะ
โอ้
ที่ต้นซาดบังกูเด้ลงไปขุดหกข้องหลอดบัดเนี้ย
ไอ้ไม้ปักอยู่ไหนหมดวะไม้ปักอ่ะ
แม้แต่บังก็ยังมา
เอาแล้วมนไปไหนวะ
ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ
เล่เอาเอาเอาเชือกไปผูกต้นไม้ด้วยเด้อมันล้มหมดอ่ะ ผูกเสร็จแล้วอ่ะ
พอพอพอลงลึก
ไหนไม้ปักหลักอยู่ไหนวะ
โอ้โหเอา เจ้าขุดเลิกป่ะนะจีปลูกยังนี่ ฮะ
โอ้บอกเอ้ย
โอเค
ลงไปอีกรอบนึง
มันจะปลูกบ้าน
อังแกไปขุดทำไม
บังไปขุดไม้ในร่องอ่ะ
ฉันขุดแล้วนั่นน่ะ
ไหน
โอ้โห
อ่ะอ้าวเหี้ยกูเห็นไม้ปักอยู่ไอ้สัสกูบอกไอ้กูจำไม้ปักไอ้เหี้ย กูเนี่ยไม้มาปักอยู่เนี่ย
ก็มันอยู่ในหลอดจะไปขุดทำไมล่ะขุดบนหลอดดิ
เขาขุดลงไปเลิกๆแล้วก็เอาดินลงไปกบๆหน่อยนึงให้มัน
กูขุดอย่างเดียวเลยปลูกตามไม้ปัก
ร่วนข้างใน
เดี๋ยวมันลุมก็ โยก